สนับสนุนโดยน้ำจิ้มหมูกระทะและน้ำปลาร้าปรุงรสตราโลโบ
Cooking Guru ตอนนี้นะครับเท็ดดี้อยู่ในครัวกับเชฟประจวบเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกเลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยเชฟประจวบของเราจะทำเมนูแกงเผ็ดนะครับแต่ว่าวันนี้ครับแกงเผ็ดของเชฟประจวบนี่บอกได้เลยนะฮะคุณผู้ชมว่าไม่ธรรมดาจริงๆขอชื่อเต็มๆฮะเชฟ
แกงเผ็ดมูสไก่
โอ้โหเนี่ยเหมือนเราเหมือนยกระดับอีกขั้นหนึ่งนะ
ก็ใช่ฮะเอาไก่มาแทนที่จะกินเป็นชิ้นแล้วก็เอามาบดอ่ะโอเคฮะ
ครับ อ่ะเราเอาอกไก่นะฮะอกไก่ที่บดมาจากตลาดก็ได้นะครับคุณผู้ชมตักใส่เครื่องปั่นอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ
จากนั้นนะครับคุณผู้ชมขาดไม่ได้จริงๆนะครับอันนี้เกล็ดขนมปังชุบทอดตราโกกินะครับต้องบอกเลยว่าตัวเกล็ดขนมปังโกกิอันนี้นะฮะจะช่วยเปลี่ยนเมนูเดิมๆเป็นเมนูใหม่ที่อร่อยยิ่งขึ้นนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับคุณผู้ชมเราปรุงรสกันง่ายๆเลยนะฮะ
อ่ามีเกลือ
อันนี้จะเป็นเกลือป่นเสริมไอโอดีนนะครับ แล้วก็จะมีพริกไทยป่นนะเชฟเนาะ
พริกไทยครับ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับเลยนะครับคุณผู้ชมครับแนะนำจริงๆนะอัมพวากะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับขาวข้นหอมมันเหมือนกะทิคั้นเองเลยล่ะครับ นี่นอกเหนือจากความหอมมันแล้วนะฮะคุณผู้ชมลองดูสีเขาครับดู หลังจากนั้นเข้าเครื่องปั่นได้เลยนะฮะ เอาละครับอันนี้คือมูสไก่นะฮะส่วนผสมที่เตรียมจนได้ที่แล้วนะฮะแต่อันนี้อีกหนึ่งเทคนิคนะครับคุณผู้ชมอันนี้ผมขอแชร์เลยวันนี้นะครับผมจะใช้น้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตนะครับเป็นน้ำมันถั่วเหลืองคุณภาพดีนะครับอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะเทลงไปแล้วก็ค่อยๆทาลงในพิมพ์ใช่ไหมฮะ
ได้เลยครับ ครับได้ อ่าใส่ใส่ในพิมพ์
ตัวมูสของเราพอสุกปุ๊บดึงออกมาก็จะเนียนเลยไม่ติดกับพิมพ์เนาะอ่ะโอเค
ครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะ
อ่ะเอาแปรงทาน้ำมันนะฮะอ๋อมาทาที่ตรงก้นพิมพ์นะครับ
ทาน้ำมันนะฮะ แล้วขาดไม่ได้เราก็จะมีพลาสติกเล็กๆนะที่เราตัดให้เฉพาะขั้นตอนต่อมาเราก็จะเอามูสใส่ในถุงนะฮะ
อืมก็บีบให้เต็มพิมพ์เลย อ่าจากนั้นเอาสปาตูล่านะฮะคุณผู้ชมกดให้เขาเหมือนมีฟองอากาศหรือบางทีมีพื้นที่อยู่ก็ให้เขาแน่นๆหน่อยเนาะตัวมูสของเราพอเวลาแกะออกมาปุ๊บจะได้เต็มพิมพ์เนาะ
ห้า ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เชฟนะครับใส่ตัวมูสไก่ลงไปในพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะครับอีกหนึ่งเทคนิคนะฮะคุณผู้ชมวันนี้เชฟประจวบขอแชร์เลยก็คือจะมีฟิล์มถนอมอาหาร
โอเคปิดขอบไว้
ห่อด้านหน้าฮะอันนี้
พอกระกันไอ้น้ำร่วง
อ๋อกันไอน้ำตัวมูสของเราก็จะได้เนื้อเนียนไม่มีน้ำขังอยู่นะครับ
มันหยดมันหยดครับ ครับ
เอาละครับผ่านไปประมาณสิบสองนาทีแล้วนะครับดูครับคุณผู้ชมฮะ โอ้โอเคนะครับอันนี้หนึ่งอันเนาะ นี่นะฮะคุณผู้ชมได้แบบนี้ปุ๊บนะครับเดี๋ยวเราจะพักไว้ก่อนแล้วก็มาทำในส่วนของตัว
น้ำแกง
น้ำแกงกันนะครับวันนี้เป็นแกงเผ็ดอร่อยๆเลย
ครับ
หลังจากที่เราได้ตัวมูสไก่แล้วนะครับตอนนี้เชฟจะมาทำในส่วนของแกงเผ็ดละ
พริกแกงใช่
อ่าแต่ว่าจะมีอีกหนึ่งอย่างที่เชฟนะฮะบอกว่าอันเนี้ยเอามาจี่นิดหน่อยนี่อร่อยขึ้นเยอะเลยนะครับ
ก็เอามะเขือมาจี่เพื่อให้มันก็ย่างย่างปิ้งปิ้งอะไรทำนองนั้น
ครับจะได้มีรสชาติเพิ่มมากขึ้นมีสีสันเพิ่มมากขึ้นเนาะและที่ขาดไม่ได้นะครับคุณผู้ชมวันนี้เราจะจี่ตัวผักอันนี้นะฮะเราใช้น้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตนะครับน้ำมันถั่วเหลืองคุณภาพดีนะฮะเอามาผัดอาหารได้อย่างอร่อยลงตัวเลยสีเหลืองใสบริสุทธิ์นะครับแล้วก็ให้คุณค่าทางโภชนาการดีต่อสุขภาพครับ
ครับ ครับ
จากนั้นก็เอามะเขือนะครับที่ผ่าครึ่งลงไปจี่ได้เลย
อ่ะแล้วเอาขึ้นได้ละ
เอาละครับ เอาละครับอันนี้ก็คือมะเขือที่เราจี่ไว้นะฮะคุณผู้ชมได้แบบนี้เดี๋ยวเราพักไว้ก่อน
ครับ
นะครับโอเคจากนั้นนะครับผมจะใส่น้ำมันถั่วเหลืองมรกตเหมือนเดิมนะฮะคุณผู้ชมอันนี้เราจะผัดพริกแกงให้เขาหอมเลยนะครับเอาละ และแน่นอนนะครับถ้าพูดถึงเรื่องแกงเผ็ดนะครับคุณผู้ชมอันเนี้ยสุดยอดจริงๆนะครับน้ำพริกแกงเผ็ดตราโลโบนะครับเผ็ดจัดจ้านอร่อยเข้มข้นถึงใจนะครับได้กลิ่นและรสชาติของแกงไทยแบบดั้งเดิมเลยนะฮะ นี่ พริกแกงของโลโบครับเนื้อเนียนละเอียดแบบนี้เลยแล้วก็สีสวยมากๆเอามาทำผัดอะไรก็น่ากินน่าอร่อยนะฮะ โอ้เห็นไหมผัดแป๊บเดียวกลิ่นมาเลยนะฮะ สมุนไพรกับทุกอย่างของเขานี่จัดจ้านมาก เอาละครับหลังจากที่เราผัดตัวพริกแกงของโลโบนะครับจนหอมเลยนะฮะสังเกตก็ฟูน่ากินมากนะครับขาดไม่ได้นะครับคุณผู้ชมแกงไทยๆแบบนี้นะครับอัมพวากะทิร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะขาวข้นหอมมันเหมือนกะทิคั้นเองเลยนะครับสีนะครับขาวจริงๆน่ากินมากๆเหมือนกะทิคั้นสดเลย
จนหอมครับ
โอ้โหดูครับ นี่เป็นการทำแกงแบบง่ายๆนะไม่ต้องมานั่งคั้นกะทิเองแล้วนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้อยู่บ้านก็ทำได้ง่ายๆเลยจากนั้นนะครับคุณผู้ชมขาดไม่ได้คือการปรุงรสให้อร่อยแบบไทยๆนะครับวันนี้นะครับเราเพิ่มรสชาติเพิ่มความอร่อยด้วยน้ำปลาตราหอยหลอดรสดั้งเดิมนะครับน้ำปลาแท้แบบไทยๆเลยนะฮะคุณผู้ชมครับ
<laughs>
พอใส่น้ำปลาเนี่ยต้องให้เขาโดนความร้อนนิดนึงนะฮะกลิ่นเขาจะมาเลยนะเชฟนะ
ครับครับ
ขาดไม่ได้นะครับคุณผู้ชมน้ำเชื่อมเข้มข้นโกลเด้นไซรัปตรามิตรผลนะครับช่วยให้รสชาติอาหารอร่อยยิ่งขึ้นนะครับรสชาติคงที่สีสันของแกงเผ็ดก็จะสีเงาสวยงามขึ้นครับน้ำเชื่อมเข้มข้นโกลเด้นไซรัปนะครับ หลังจากปรุงรสเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมแกงกำลังเดือดๆแบบนี้
ครับเอามะเขือมาที่เราจี่เอาไว้ใส่ลงไป
อ่าเอามะเขือที่จี่ใส่ลงไปได้เลยนะครับ
ครับ
พริกชี้ฟ้าหั่นฉลับใช่ไหมฮะ
เออเล็กน้อย ใบมะกรูด
ก็มีโหระพา ได้แบบนี้เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานเสิร์ฟพร้อมๆกันนะครับกับเมนูแกงเผ็ดมูสไก่ครับ หลังจากที่เชฟนะครับใส่มูสไก่นะครับแล้วก็ราดตัวแกงเผ็ดน่ากินมากเลยนะครับจะตกแต่งด้วยช่อโหระพาสวยๆนะครับแล้วก็จะมีพริกชี้ฟ้า ทั้งแบบแกะสลักเนาะแล้วก็หั่นฉลับด้วย
ก็ดูให้มันเหมือนกับเป็นอาหารไทยรสจัด
นี่เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับเมนูน่ากินมากๆเลยนะครับแกงเผ็ดมูสไก่นะครับของเชฟประจวบต้องบอกเลยนะครับวันนี้คุณผู้ชมได้ดูอยู่นะได้เคล็ดลับทั้งการทำมูสไก่แล้วก็การทำแกงเผ็ดในสไตล์ของเชฟประจวบเลยน่ากินมากๆนะครับดูแล้วทำตามกันเยอะๆนะครับ ช่วงหน้านะครับคุณผู้ชมใครที่เป็นแฟนคลับของอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับชื่นชอบฟรุตเค้กนะครับมีมาแน่นอนครับวันนี้พร้อมโปรพิเศษเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เราไปดูกิจกรรมดีๆกิจกรรมสร้างอาชีพกันก่อนนะครับ
วันนี้พามาชมภาพบรรยากาศการเวิร์กช็อปสนุกๆกับวุ้นนางเงือกสร้างอาชีพ วันนี้เราจะมากันที่เมนูวุ้นใบเตยกะทิ ซึ่งวิธีทำวุ้นใบเตยกะทิก็ง่ายมากๆ เพียงแค่มีวุ้นนางเงือกก็สามารถทำเมนูนี้ออกไปวางขายได้แล้วค่ะ เริ่มจากตักผงวุ้นตรานางเงือกลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำตาลทราย คนให้เข้ากัน เติมน้ำและสีผสมอาหารสีเขียวแอปเปิล คนให้เข้ากัน นำขึ้นตั้งไฟปานกลาง คนตลอดเวลาจนส่วนผสมเดือดทั่วแล้วปิดไฟ เติมน้ำคั้นใบเตยลงไป คนให้เข้ากันอีกครั้ง จากนั้นนำมาทำวุ้นกะทิกันต่อค่ะ ตักผงวุ้นตรานางเงือกลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำตาลทรายและเกลือป่นเสริมไอโอดีน คนให้เข้ากัน จากนั้นเติมน้ำและกะทิสำเร็จรูป คนให้เข้ากัน นำขึ้นตั้งไฟปานกลาง คนตลอดเวลาจนส่วนผสมเดือดทั่ว จากนั้นเติมแป้งข้าวโพดละลายน้ำ คนต่อจนส่วนผสมเดือดอีกครั้งแล้วปิดไฟ ตักส่วนผสมวุ้นใบเตยลงถาดที่เตรียมไว้ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากรัม พักไว้จนวุ้นเริ่มทรงตัวดี เติมส่วนผสมวุ้นกะทิประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากรัม ทำแบบเดิมอย่างละสามชั้น พักไว้จนเย็นสนิท แค่นี้เราก็จะได้วุ้นใบเตยกะทิเป็นชั้นสวยๆแบบนี้สำหรับวางขายแล้วค่ะ เข้าไปดูสูตรย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ยิ่งศักดิ์ Food ที วี ได้เลยค่ะ ผงวุ้นตรานางเงือก สนับสนุนคนไทยเรียนจริงรู้จริง มีอาชีพที่มั่นคงค่ะ มาถึงอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆกับช่วงมิตรผลมิตรแท้มืออาชีพ วันนี้เรามีเมนูทำเงินแบบง่ายๆ ทำขายได้กำไรงามกับเมนูหมี่ลูกเต๋าสามรสค่ะ
เมนูต่างๆที่ทางมิตรผลเขานำเสนอในวันนี้นะครับ บอกได้ว่าเป็นอาหารว่าง อาหารทานเล่น จุดเด่นคือต้นทุนต่ำ
ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้มีผู้ประกอบการหลากหลายร้านให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมาก ทุกท่านที่เข้ามาเวิร์กช็อปจะได้รับความรู้แบบจัดเต็ม ได้ลงมือปฏิบัติจริง พร้อมได้เรียนรู้วิธีการคำนวณต้นทุนสำหรับการต่อยอดในการสร้างอาชีพ และที่สำคัญทุกท่านยังได้รับใบประกาศนียบัตรไว้เป็นที่ระลึกอีกด้วยค่ะ ส่วนใครไม่ได้เข้าร่วมเวิร์กช็อปในครั้งนี้ไม่ต้องเสียใจ เพราะวันนี้เรามีสูตรการทำหมี่ลูกเต๋าสามรสมาให้ชมกันด้วย เริ่มจากพรมน้ำส้มสายชูลงบนเส้นหมี่แห้งให้ทั่ว จากนั้นนำลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นไว้ ทอดจนเส้นหมี่ฟูกรอบ ตักขึ้น พักให้สะเด็ดน้ำมัน จากนั้นใส่น้ำมันพืชลงในภาชนะ พอร้อนใส่สามเกลอ หอมแดงและกระเทียมดอง ผัดจนมีกลิ่นหอม ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียก น้ำส้มซ่า ซอสพริก และน้ำเชื่อมเข้มข้นสูตรดั้งเดิมตรามิตรผล น้ำปลา และเกลือป่นเสริมไอโอดีน เติมน้ำและสีผสมอาหารสีส้ม ผัดจนส่วนผสมทั้งหมดเดือดและงวดดี จากนั้นใส่เส้นหมี่ที่ทอดไว้ คลุกเคล้าให้เข้ากันดี ซึ่งการที่เราใช้น้ำเชื่อมเข้มข้นสูตรดั้งเดิมตรามิตรผล เป็นเคล็ดลับที่จะทำให้มีกรอบมีรสชาติที่หวานกลมกล่อมกำลังดี แถมยังเพิ่มความมันวาว ช่วยชูสีสันที่สวยงามของน้ำราด เพิ่มความน่ารับประทาน รวมทั้งมีความชุ่มฉ่ำไม่แข็งกระด้างค่ะ และเมื่อคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ให้ปิดไฟ ตักหมี่ทอดใส่พิมพ์ กดให้แน่น พักไว้จนเซ็ตตัว พร้อมขายแล้วค่ะกับเมนูหมี่ลูกเต๋าสามรสซึ่งจากสูตรนี้ต่อหนึ่งสูตรมีราคาต้นทุนอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดบาทแปดสิบสาม สตางค์ ใครอยากทำขายสามารถดูสูตรย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ยิ่งศักดิ์ Food ที วี ได้เลยนะคะ
ชื่อกวีศิลป์สมรักนะครับ ทุกวันนี้ก็ขายอาหารส่งอยู่ในหมู่บ้านมี Delivery ด้วย ส่วนใหญ่เป็นอาหารประเภทจานเดียวครับ เป็นพวก ข้าวผัดอเมริกัน สเต็กปลาแซลมอน แล้วก็สลัดต่างๆ ประมาณนี้ครับ เห็นทางมิตรผลดูเป็นอะไรที่แบบน่าสนใจในการนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์มาโดยตลอดอะไรเงี้ย แล้วก็เขาจะมี product อะไรใหม่ๆมาอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ย แล้วก็จนล่าสุดก็ได้เข้าไปร่วมกับโครงการของมิตรผลก็ได้เรียนรู้ได้รู้จักผลิตภัณฑ์มากขึ้นอะไรเงี้ยครับครั้งนี้ได้ไปร่วมกิจกรรมทำหมี่ลูกเต๋าสามรสครับ ขั้นตอนมันก็สะดวกแล้วก็ง่ายกว่าที่ที่คิดไว้ เพราะว่าน้ำเชื่อมเข้มข้นสูตรดั้งเดิมตรามิตรผลก็คือเขาลดขั้นตอน เพราะว่ามันสะดวกแล้วก็พร้อมใช้งานได้เลยฮะ ก็อยากจะขอบคุณทางผลิตภัณฑ์ของมิตรผลมิตรแท้นะครับ ที่มีกิจกรรมดีๆ ให้คนทั่วไปได้มามีส่วนร่วมในการพัฒนาเกี่ยวกับอุตสาหกรรมเกี่ยวกับอาหาร แล้วก็ได้ต่อยอดความคิดในการนำเสนอเมนูใหม่ๆสำหรับคนที่สนใจหรือยังไม่เคยลองที่จะ เปิดใจลองมาใช้ผลิตภัณฑ์ของมิตรผลก็อยากให้ลองดู แล้วคุณจะสนุกกับการทำอาหารต่อไปเรื่อยๆเลยครับ
เวิร์กช็อปมิตรผล มิตรแท้มืออาชีพครั้งต่อไป มีสูตรเคล็ดลับพร้อมเทคนิคการทำโรตีกรอบ เคลือบด้วย glaze ผลไม้หลากรส ไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ ส้มและแคนตาลูป รับรองว่าทำได้ง่ายๆ นำไปต่อยอดสร้างรายได้อย่างมืออาชีพแน่นอน ใครที่สนใจ ติดต่อลงทะเบียนกันได้แล้ว รับจำนวนจำกัดนะคะ